พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่ารายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
และพวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
วันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมเลยครับ
วันนี้ยังคงแจกเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำแข็ง ใครอยากได้ของรางวัลดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ส่งชื่อนามสกุลมาได้เลยค่ะ ส่วนไทยแซ่บในวันนี้ถ้าพูดถึงเงิน 10 บาท โอ้โห สมัยนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ แต่ถ้ามาร้านนี้รับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอนไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไทยแซ่บ
10 บาทจ้า 10 บาท พกเงินมาแค่ 10 บาท ก็อิ่มท้องแบบสบายกระเป๋าได้ที่ร้านพอใจแกง 10 บาท ที่นี่เขาขายข้าวแกงราคาถ้วยละ 10 บาทเท่านั้น มีเมนูให้เลือกทานสลับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันถึง 10 เมนู ทั้งแกงเขียวหวานพะแนง ไข่พะโล้ ต้มข่าไก่ ต้มจืด หรือจะเป็นน้ำพริกกะปิ ส่วนข้าวสวยร้อนๆก็ราคาแค่ 10 บาท ที่สำคัญทานไม่พอลุกไปเติมได้แบบไม่อั้น ส่วนของหวานก็มีให้ทานล้างปาก ราคาเดียว 10 บาทเหมือนกัน วันนี้ยกเมนูน่ารับประทานทั้งร้านมาไว้ในรายการแล้วจ้า
วันนี้เราอยู่กับพี่อุ้มค่ะ เจ้าของร้านพอใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยถามถึงจุดเริ่มต้นในการทำข้าวแกง เริ่มต้นได้ไงฮะ
ก็แรกเริ่มเดิมทีเราก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปอะนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากมีกิจการเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วทีนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ได้รับผลกระทบกันทุกอย่างอะเนาะ
จริง
ครับ
เราก็เลยคิดว่ามองหาว่าอะไรเนาะที่จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดก็เลยมาจบลงที่ร้านข้าวแกงเนี่ยค่ะเพราะว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะยังไงคนก็ต้องทานข้าวถูกไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
จริงอันนี้เห็นด้วย ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องกินน่ะ แต่ว่าสงสัยนิดนึงว่าเราจะมาทำธุรกิจทำข้าวแกง
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมเราขาย10 บาท มันได้อะไรจริงๆอะคะพี่
ใช่
ก็อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยโอเคเนาะก็เห็นใจคนที่มีรายได้น้อยด้วยก็
อืม
ครับ
เลยอยากจะขายเป็นข้าวแกงถ้วยละ10 บาทพอให้ทุกคนได้แบบเข้าถึงได้อิ่มท้องกัน
เข้าถึงไม่ว่าฮะแล้วเข้าเนื้อบ้างไหมฮะราคามันดีเกินไปแล้วฮะ
<laughs> ก็มีเมนูที่แบบ ราคาสูงบ้างราคาต่ำบ้างอะเนาะ
อา
เออ
แสดงว่ามันเฉลี่ยกันไป
ก็ถัวๆกันไปใช่ค่ะ
อา
อ๋อแต่เอางั้นขอเริ่มต้นเลยได้ไหมฮะแนะนำหน่อยได้ไหมเมนูไหนที่แบบไปแล้วเอ้ยต้องลองทาน
อืม
เมนูที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นพะแนง
พะแนงก่อนเลยนะ
พะแนงค่ะพะแนงนี่ขายดีทุกวันแล้วก็จะเป็นไข่
โอ้โห
อ๋อ
พะโล้
เดี๋ยวนะค่อยๆไปนะฮะ
อันนี้คือจะต้องมีทุกวันค่ะสองอย่างนี้
มีทุกวัน
ผมถามนิดนึงได้ไหมอันนี้มีทุกวันใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่คุณภาพอ่ะมันเป็นคุณภาพไหนอ่ะของอาหารในราคา10 บาทอย่างที่ว่าเนี่ย
มันเป็นหน้าตาแบบนี้จริงๆไหมเวลาไปร้านพี่
อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหน้าตาแบบนี้
คือมันเยอะเลยนะทั้งให้แบบเนื้อหมูเต็มๆอะไรเต็มๆอะ
โอ้โห ใช่แต่เวลาทานนี่ต้องคือตักแบ่งเป็นถ้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วคือเป็นถ้วยแบบด้านหน้าอย่างนี้
เราก็จะตักเป็นถ้วยให้ใช
อ่า
อ๋อนี่นะนี่นะโอ้โหเยอะนะ
อย่างงี้วันหนึ่งมีกับข้าวสักกี่อย่างอะคะพี่อุ้ม
ประมาณ15อย่างค่ะ
15 อย่างเลยเหรอ
เยอะนะ
ใช่ค่ะใช่
เยอะนะครับแสดงว่ามีทางเลือกในการทานก็เยอะเช่นเดียวกัน
อ้อ
ใช่
อ้าวเมื่อกี้พะแนงแล้วต่อมาที่พะโล้
ไข่พะโล้ใช่ค่ะ
ถามจริงฮะคุ้มเหรอไข่พะโล้ฟองพะโล้ฟองหนึ่งอะไข่ฟองหนึ่งก็5
เนาะ
บาทแล้วนะ
ก็ได้นิดหน่อย ถั่วเฉลี่ยกันไปอะค่ะ
ได้ที่หน่อย
อ๋อ
นี่มีเต้าหู้เลยนะนี่นะดูนะนะโอ้โหดูสิ
เพราะเดี๋ยวเนี้ยเวลาเราไปกินข้างนอกอะไข่ดาวอย่างเดียวนะ10 บาทแล้ว
อืม
ใช่ใช่
แต่อันนี้พี่ต้องมีเต้าหู้ด้วยมีน้ำด้วยมีโอ้
ใช่
ทุกอย่างได้หนึ่งถ้วยนะ
เรา
เออ
ได้รสชาติของพะโล้จริงๆ
สุดยอดมากครับผมอ้าวถัดมาข้างๆ
อันนี้เป็นเขียวหวานค่ะ
เอ้ยแกงเขียวหวานไก่เนาะ
เขียวหวาน ใช่ค่ะ
โอ้โห
ขอชิมนิดนึงดีกว่าเพราะว่าจะได้บอกคุณผู้ชมได้ว่าเออราคาเขา10
ได้ค่ะ
บาทแต่รสชาติอะเขาเป็นไงนี่
อ่ะดีเลยครับจริงๆแล้วถือว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยน่ารับประทานมากแต่จริงๆที่บอกว่าข้าว10 บาทนี่ก็คือ10 บาทแล้วทานไม่อั้นเหรอฮะ
ใช่ค่ะตักกี่รอบก็ได้
อืม
แสดงว่ากับข้าวเนี่ยโอเคเราจำกัดให้แต่ข้าวเนี่ยคุณไม่อิ่มคุณก็ตักเพิ่มได้เลย
ตักแค่ไหนก็ได้ ใช่
ในราคา 10 บาทนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห อ้าวพี่ฝนเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้แบบไม่อร่อยอ่ะบางคนจะคิดว่า10
อืม
บาทมันไม่อร่อยเปล่าแต่รสชาติคือมันเหมือนแกงเขียวหวานที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละคือเข้มข้นแล้วเขาก็ให้ไก่แบบเอาจริงๆไก่เขาอะเป็นไก่ที่ดีนะไม่ได้มีหนัง เพราะว่าปกติเราชอบกินหนังไงแต่คนที่รักสุขภาพเขาต้องไม่ค่อยกินหนังกัน
เออ เออ
อร่อย
เออดีครับผม
แล้วมีทางด้านนี้นี่คืออะไรอะคะพี่เมนูนี้
อันนี้ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูค่ะ
ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวป๊อปปี้ชิมหน่อยไหม
ชิมหน่อยได้ไหมครับนะฮะขออนุญาตชิมนะผมอยากรู้เหมือนกัน
อืมอันนี้คืออย่างพวกเมนูเนี่ยแต่ละวันเราคละยังไงบ้างคะมีต้มมีแกงหรือยังไงคะ
ก็มีต้มมีแกงมีเป็นแกงกะทิแกงไม่ใส่กะทิแล้วก็พวกของทอด
อ๋อ
สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
เป็นไงคะคุณป๊อปปี้
ใช้คำว่าราคา10 บาทก็จริงแต่รสชาติไม่10 บาทนะครับ
อืม
รสชาติเขาอะเครื่องแกงเอยหมูที่เขาใช้เอยผมว่าเป็นคุณภาพดีอะ หมูนุ่มมากเครื่องแกงเข้าถึงมากๆเลยทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อย
อืม โอ้
10 บาทนะนี่ย้ำกับผมจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ 10บาท
10 บาทนะไม่แกงกันนะ
ค่ะ
โอ้โหอร่อยว่ะ
ชอบคือถ้าเรามีตังค์วันเนี้ยสมมุติเรามีมื้อเนี้ยเราอยากกินแค่20 บาทอะเราก็อิ่มได้แล้วซึ่งเดี๋ยว
อือฮึ
อืม
นี้20 บาทมันยากมากที่จะอิ่มเนาะข้าวก็เติมไม่อั้นดีตรงนี้คือบางคนอาจจะแบบว่าเน้นข้าวหน่อย
อืม ถูก
เราเน้นกับเราก็อาจจะเอากับสัก2อย่าง
เออแสดงว่าต่อถ้วยเนี่ยก็ถ้วยละ10
เอออะไร
บาทใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ข้าวนี่ก็เริ่มต้นมาก็10 บาทเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเต็มที่ก็20อย่างที่พี่ฝนบอก
ใช
ใช่ใช่ใช่
เนาะอ้าว่มีเมนูอื่นที่ไหนอยากแนะนำอีกไหมฮะ
ก็จะเป็นลาบใช่ค่ะ
ลาบไหม
อ๋อ
ลาบนี่มันเป็นลาบอะไรครับเนี่ย
ลาบหมูลาบหมูค่ะ
นี่ลาบหมูนะดูนะครับว่าเขาให้ หมูเยอะๆแบบนี้นะ
โอ
ไม่ได้แบบว่าเอาผักมาเติมให้เต็มนะนี่นะ
้ เครื่องเขาแน่นอะ
จริง โอ้โห
เนาะ
ชอบมาก
และยังมีทางด้านนี้อันนี้
คุณ
เป็นต้มข่าไก่ค่ะ
เป็น ต้มข่าไก่ต้มข่าไก่ก็โอ้ย
ต้มข่าไก่ หื
มีทั้งเห็ดนะมีเลือดมีไก่คือทุกอย่างเขามาแบบครบนะคะในความเป็นต้มข่าไก่ที่แบบว่าโอ้คุณผู้ชมค่ะ
ม จริง
โอ้ย
ต้องบอกว่า feeling ของข้าวราดแกงเนี่ยก็ต้องมีน้ำพริกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไหนฮะวันนี้มีน้ำพริกอะไรมาฮะ
น้ำพริกกะปิค่ะ
โอ้โห
น้ำพริกกะปิก็จะจัดเป็นชุดใช่ค่ะมี
จัดเป็นชุดแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
น้ำพริกมีผักให้
มีผักให้ด้วยมีมะเขือมีแครอทด้วยพร้อมกับน้ำพริกก็ทานเพื่อสุขภาพได้เช่นเดียวกัน
ใช่
เนาะแต่
อ๋อเนี่ยเป็นเซตแบบนี้นะเวลาคุณผู้ชมไปถ้าสั่งน้ำพริกก็จะได้เซตประมาณนี้แหละ
ใช่เสร็จนะอันนี้คือของคาวที่ร้านเนี่ยมีของหวานด้วยแหละครับ
ใช่ค่ะ
ครบเครื่องเลยนะ
ใช่
อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นทับทิมกรอบกับวุ้นมะพร้าวค่ะ
ก็10 บาทเหมือนกันเหรอคะ
อืม
ของหวานก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปบางวันก็เป็นเฉาก๊วยเป็นของพวกขนมกะทิบ้าง
อา อ๋
โอ้โห
ส่วนมาก
อ
จะยืนอยู่ที่สองอย่างเป็นขนมมีกะทิอย่างหนึ่งกับขนมที่แบบกินกับน้ำแข็งกินกับน้ำแข็งอีกอย่างหนึ่ง
ยืนไว้ก่อน โอ้โห
อืม
เป็นไงพี่ฝนทับทิมกรอบอร่อยไหม
นุ่มหนึบข้างในก็แบบว่ากรอบๆก็คือเอาจริงๆคุณผู้ชมคือมันอร่อยในระดับหนึ่งเลย
อืม อืม ถือว่าต้องไปลองนะจริงๆเอาอย่างเงี้ยผมอยากลองแล้วถ้ามุดไปที่ร้านเนี่ยร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่อุ้ม
ค่ะ อยู่ที่ตลาดโชคอำนวยนะคะถนนตำลุบางพลีค่ะตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อยู่ในตลาดเลยเปิดตั้งแต่กี่โมงคะพี่อุ้ม
อยู่ในตลาดเลยค่ะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
มีปิดวันไหนไหมฮะ
ช่วงนี้ก็จะปิดวันที่1กับวันที่16
วันหวย
อืม
วันหวยออก
ออกปิดหน่อย
อ๋อ
<laughs>
อันนี้คือไปรอลุ้นกันใช่ไหมฮะ
ไปรอลุ้นนิดนึงอะ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคถือว่าข้าวแกง10 บาทในราคานี้หาทานยากมากแล้วนะยังไงไปอุดหนุนก็ได้ครับขอบคุณครับพี่อุ้มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่
ะ
บช่วงหน้านะครับในช่วงของช่วยกันแซ่บครับผมใครที่ชอบทานน้ำพริกน้ำผึ้งจะรสชาติเป็นยังไงและที่สำคัญครับใครที่ชอบทานเอแคร์ช่วงหน้าก็มีเช่นเดียวกันพักสักครู่ครับ
ะ
แซ่บ พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะวันนี้นะคะจากร้านน้ำพริกน้ำผึ้งค่ะใครที่ชอืบกินน้ำพริกกับผักสดๆนะบอกเลยว่าห้ามพลาดอยากเพิ่มความแซ่บให้กับมื้ออาหารเนี่ยบอกเลยว่าต้องมีน้ำพริกอยู่ที่บ้านจริงๆแล้วร้านนี้มีให้เลือกถึง32รสชาติเลยนะ
อ ม อา จริง เยอะมากนะ
โอ้โหเยอะมากแต่วันนี้หยิบยกมาเฉพาะที่ขายดีที่สุดก็แล้วกันอะ
ค่ะ
รสชาติขายดี number one ยืนหนึ่งน้ำพริกตาแดงแมงดา
โอ้โฮ
ของนี่ที่พี่น้ำฝนถืออยู่คือแมงดาตัวผู้ด้วยนะ
อืม แมงดาจริงๆ
เขาบอกว่าใส่เป็นแมงดาตัวผู้แล้วมีปลาย่างผสมอยู่ในน้ำพริกด้วยที่ย่างด้วยเตาถ่านแบบหอมๆเลยอ่ะ
อืม หอม
พี่ฝนเคยกินไหมเป็นไงชอบไหม
หอมอะ คือปกติเคยกินแยกกันนะคะคุณผู้ชมแมงดาก็แมงดาน้ำพริกก็น้ำพริกนี่พอไม่เคยกินน้ำพริกแมงดา
ค่ะ
แต่เพิ่งรู้ว่าอ๋อน้ำพริกแมงดาที่มันกลิ่นแบบนี้เพราะมันมาจากตัวมันเลย
ตัวมันเลยใช่ไหมมีกลิ่นด้วยเหรอ
เออ กลิ่นมันเลยอะ
กลิ่นเป็นแบบนี้นะถ้าอยากรู้อาจจะต้องไปหาแมงดาแล้วมาดมดูหรือซื้อไปเลยก็ได้นี่ซื้อน้ำพริกไปเลยกระปุกละ50
หอม <chuckles> ดมน้ำพริกเขาได้
บาทเท่านั้นนะนอกจากนั้นแล้วมีน้ำพริกปลาดุกฟูไข่เค็มอันนี้สูตรเผ็ดน้อยน้ำพริกเผาผัดน้ำผึ้ง
อา ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาลด้วยนะคะดีงามมากแล้วก็น้ำพริกปลาร้าผัดทรงเครื่องอันนี้จะรสชาติเผ็ดจัดจ้านหอมปลาร้าแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีน้ำพริกปลาสลิดอันนี้ก็ขายดีเหมือนกันใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลด้วยโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ อ๋อ
ทุกกระปุกกระปุกละ50 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ6กระปุกส่งฟรีแต่ถ้าซื้อ10กระปุกแถมฟรีอีก1ด้วยใครสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ
อา
088 21447 นะคะ ไปร้านต่อไปดีกว่าเป็นของหวานบ้างพี่ฝนอันนี้จากร้านบอนนี่คาเฟ่นะคะ
ได้เลยค่ะมา ค่ะนี่เลย
ร้านนี้เป็นแอแคลร์เจ้าดังในตำนานด้วยเห็นไหมเอแคลร์เขาน่ากินมากๆน่ากินมากจริงๆแล้วก็เป็นเอแคลร์แป้งนุ่มและบางอันนี้จะมีทั้งไส้วานิลานะคะแล้วก็ไส้พิเศษเป็นไส้มัทฉะมีเฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้น
โอ้โฮ น่ากินมาก นี่ อืม อ
เขาบอกว่าเอแคืลร์ของเขามันนุ่ม
ม อืม
นุ่มจริงไหมพี่ฝน
นุ่มมาก
นุ่มมาก
และหวานน้อยอย่างเงี้ยมันคือโอ้โฮกิน
ใช่หวานน้อยด้วยอันนี้คือจุดเด่นของร้านเขาเลยนะหวานแบบไม่เลี่ยนแล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆของเขาอะตัวแป้งอะมันจะแบบบางมากจริงๆที่เหลือข้างในอะเป็นไส้หมดเลยอะ
เออหวานน้อย อืม ใช่
โหดีมากแล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตเค้กด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบเป็นช็อกโกแลตก็มีบลูเบอร์รี่ก็มีแครอทเค้กก็ขายดีเหมือนกันค่ะแล้วก็มี
อร่อย อื ม
banana cake ด้วยแล้วก็ที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคุกกี้แล้วก็บราวนี่ของเขาจะมาเซตแบบนี้นะเล็กๆแบบนี้ก็กล่องละ70
อืม
บาทเท่านั้นนะอันนี้คือราคาเริ่มืต้นนะคะแต่วันนี้ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งเลยสำหรับเอแคลร์รสมัทฉะ
อ ม เขาบอกว่ามีแค่เดือนกันยานี้
เดือนกันยายนนี้เท่านั้นคือเขาจะเปลี่ยนไส้ไปเรื่อยๆเดือนหน้าก็อาจจะมีไส้ใหม่นะคะพี่ฝนลองชิมไส้ใหม่ดูอันนี้เป็นมัทฉะ
เนี่ย ชิม นี่เดี๋ยวลองดู
อา ไส้คือแบบเต็มคำเลยนะคะอันนี้ก็จะหวานน้อยเหมือนกันเป็นไงพี่ฝืนอร่อยไหม
อืม อืม อ ม หอมกลิ่นชาเขียวแล้วก็หวานน้อยเหมือนเดิมแป้งเขาบางๆดีจริงๆ
อืม บางไหม
อืม
เนี่ยกินไม่หยุดเลยอะ
มัทฉะเขาก็จะมีความแบบขมของชาเขียวนิดนึงนะเพราะอันนี้เขาชาเขียวแท้
เป็นชาเขียวแท้ใช่ค่ะเอาล่ะใครสนใจนะบอกเลยว่าร้านเนี้ยห้ามพลาดจริงๆขายดีมากๆต้องเข้าแถวซื้อเลยนะอะแล้วนอกจากนั้นแล้วยังจะมีแบบเป็นชาไทยด้วยนะตรงนี้เป็นชานมคือจะมีอะไรบ้างมีทั้งชามะลิชาพีชมีโกโก้นะคะแล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายใครสนใจนะคะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ราคาเริ่มต้นที่70
อืม อืม อื ม
บาทเท่านั้นสนใจโทรมาเลยค่ะ062-868-2465ค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วนะคะแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอาล่ะถึงช่วงแจกของรางวัลครับดูสิฮะวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใคร
ค่ะลุ้นกันเลย
แหมขึ้นเดือนใหม่แบบนี้แล้วด้วยนะครับสีก็เปลี่ยนหมดแล้วด้วยเอาล่ะผู้โชคดีในวันนี้ครับ
อืม คุณธนอมรค่ะ
เอาล่ะเนื่องจากขึ้นเดือนใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งให้รีบส่งเลยนะครับด้วยวิธีการที่ง่ายมากๆเพียงแค่สแกน QR Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
อืมง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยของรางวัลของเราก็ดีด้วยเช่นเดียวกันเป็นเครื่องทำน้ำแข็งนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังไม่มี
ใช่
แค่รับสายก็รับของรางวัลเช่นเดียวกัน
ถูกต้องเลยค่ะรอนิดนึง
เอาล่ะระหว่างนี้นะครับผมเนาะเอารับสายแล้วด้วย
รับสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณธนอมรโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผม
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครพี่คะวันนี้โทรมาหาแจกของรางวัลเลยละกันรับไปเลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ทโฮม
โอ้โห เย
ขอ้บคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
มีหรือยังครับมีหรือยัง
ป๊อปปี้ถามว่ามีหรือยังคะ
ยังครับ
ยังแบบนี้ก็แสดงว่าอยากได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
ได้ไปเลยค่ะพี่ยังไงเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
เรียกได้ว่าอากาศร้อนแบบนี้เครื่องทำน้ำแข็งดีและตอบโจทย์มากๆนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ารีบส่งรายชื่อเข้ามานะครับเพราะว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วนะฮะเอาล่ะจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามครับรายการข่าวสามสีครับแล้วก็ดูละครครับจำเลยรักเป็นละครบ่ายเนาะและละครเย็นไอ้ข่อยฮักเจ้าครับ
อืม และคืนนี้นะคะคือเธอค่ะเป็น3ตอนสุดท้ายแล้วด้วยคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า